กล่าวไว้ดีนะครับผมก๊อตนะครับผมวันนี้ผมก็มาครับคลิปรีวิวตัวละครมิโก้กันนะครับผม คราวนี้ครับ <laughs> รู้เลยว่ายังไม่ได้ <laughs> นะครับผมก็โอ้ แล้วเจอปลอมครับผมเจอปลอมผมเจอปลอมผมตัวปลอมบอกเลยว่าผมตัวปลอมจริงๆนะ จริงๆผมตัวปลอม นี่ไงตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมตัวปลอมอัดคลิปได้อยู่เนาะ <laughs> อ๋อ <laughs> ดูกรอบลูกผมก็ได้รู้แล้วล่ะ ไม่เชื่อ <laughs> นี่ไอ้หมอนี่มันรู้ไอ้หมอนี่มันรู้ <laughs> คงงงมันผมไม่ค่อยแปลกอะไรหรอกครับ เนาะ โอเคครับผมก็ ตัวละครนี้ผมมันก็มีข้อเสียอยู่นะ ตัวที่มันแพ้ส่วนใหญ่นะเอาจริงมันแพ้ฮองกระบี่นะครับผม คือที่ผมเล่นมาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะมันแพ้ฮองกระบี่กับซูลุยนะครับ มันแพ้นะครับ เนาะ โอเคครับผม มาครับ ก็การเล่นของมันเนี่ยคือมันอัพได้ สองอย่างนะอัพถ่ายรูปกับอัพ คือแรกครับผมคือการสัมภาษณ์ข่าวนะครับผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
หรือว่าอัพสัมภาษณ์ข่าวหรือว่า passive ก็ได้ นะครับผม คือการอัพ
The cat is on site.
รูปภาพรูปถ่ายแล้วก็อัพ สัมภาษณ์ข่าวเนี่ย คือมันเน้นคนย้ายชีได้ครับตรงนี้คนย้ายชีได้นะ โอเคครับผม ได้มีคนหนึ่งอยาก อยากออกคลิปนะผมรู้เลยอ่ะ ก่อนออกมานี่คือแบบ <laughs> นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็เพื่อนผมก็เอ็กเอ็มแล้วนะ คือผมก็แอปเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับผมก็ บางครั้งก็แอปไว้เถอะครับแล้วบางครั้งผมก็ลบเพื่อนทิ้งแล้วก็ แอดใหม่นะบางคนผมก็ลบเพื่อนแบบไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ แบบไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะผมก็เลยกันลบนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าผมก็มีเหตุผลของผมอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมมาครับผม โอเคครับ ก็ ตัวละครนี้ผม จำหนึ่ง นะลืม
Move out and grab the cheese.
อ๋อ การคิวสัมภาษณ์ข่าวนะครับผมเวลหนึ่งก็ คือเราจะสัมภาษณ์ข่าวนะครับผมแล้วก็ ต้องอยู่ในระยะที่เรามองเห็นนะครับผมเวลาที่แมวทำพฤติกรรมไม่ดีนะครับผม เช่น
A mouse has been caught.
ตีปาของใช้ skill อะไรพวกนี้ครับผม มันจะนับนะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ขึ้นนะมันน่าจะ bug ของเกมนี่แหละ
A mouse has been tied to a rocket.
โอเคครับ แล้วก็เวลสองนี่เลือดเราก็เยอะขึ้นนะ เลือดเราอึดขึ้นเวลาใช้
A wedge of cheese has been pushed through.
skill นะครับ
Keep hitting the wall.
แล้วก็ ไม่มีอะไรจำไม่ได้เลย <laughs> ผมก็จำแบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ น่าลด cooldown ด้วยแหละน่าลด cooldown ด้วย เลเวล3นี่ก็เวลาอยู่ใกล้ๆแมว ทุกๆ3วิครับผมเกมมันจะขึ้นทันทีนะแต่ว่าเกรดนี่มันจะขึ้นแบบ ต้องอยู่ใกล้ๆแมวจริงๆอ่ะ โอเคครับผม สวัสดีแมวสวัสดีแต่เวล2นี่ทำให้แมวเติมช้าด้วยนะเวลาอยู่เข้าใกล้แมวนะครับผม โอเค โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย คาเฟ่ไประเบิดได้ไหม นี่แหละ แล้วผมแล้วก็ มิโก้มีข้อเสียนะเวลาสัมภาษณ์ข่าวเนี่ย คือจะปาของไม่ได้แล้วก็ ช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับผมเวลาสัมภาษณ์ข่าวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวว่าสัมภาษณ์ข่าวนี่เดินเข้ากับดักได้นะ โอเคครับแล้วก็มันจะสามารถ cancel skill ได้นะสัมภาษณ์ข่าวจะสามารถ cancel skill ได้นะครับ โอเค
Retreat!
แล้วก็ passive หนึ่งนี่จะให้เรามองเห็นไกลขึ้นนะ แล้วก็ passive สองนี่เราจะทำให้เรา เนี่ยมองเห็นแมวใน map ได้ทุกๆ5วินะครับ แล้วก็เวล3นี่เวลาตอนตีก็ วิ่งเร็วขึ้น10วิ นะครับผมง่ายๆเนาะ แล้วก็กล้องถ่ายรูปเนี่ย คือเวลหนึ่งก็ เวลาถ่ายรูปแล้วครับผม คือถ้าเราเลือดเต็มน่ะเวลาถูกแมวตีครับผมเวลาเราใช้ skill ครับมัน จะ warp กลับแล้ว
A mouse has been caught.
ก็เลือดเราก็เต็มเหมือนเดิมนะ โอเคครับผม ก็คร่าวๆนะครับผม แล้วกล้องถ่ายรูปเวล2นี่คือเวลาถ่าย แมว
A mouse has been tied to a rocket.
คือต้องโดนหน้านะครับผม แล้วก็ต้องอยู่ในระยะนะครับผมจะทำให้แมวอ่ะ
A mouse has been rescued.
ยังไงอ่ะให้มันทำให้แมวเลือดลดด้วยนะครับ
A mouse has been caught.
แถมเรา warp แมวได้ด้วยนะ <laughs> แต่ว่าถ่ายรูปตอนที่แมวน็อกไม่ได้นะครับผมแล้วก็เวล3เนี่ย คือจะ ลด cooldown skill นะครับผม นี่เกรดขึ้นแล้วเกรดขึ้น
A mouse has been caught.
ใช่ไหม เก็บนก คือเกรดมันต้อง3นะครับผมคือจะทำให้ หนูหลุดนะครับผม
Nice one.
ต้อง stack 3นะซึ่งจะทำให้ หนูหลุด จากมือได้นะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ครับผม แต่ถ้า stack 5เมื่อไหร่นี่โอ้โหแมงกับร้องอ่ะครึ่งหลอดอ่ะ โอเคครับ ก็ skill มีประมาณนี้เนาะถ้าไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยกันนะครับ <laughs> ปกติผมก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วนะ ปกติผมไม่อธิบาย skill ด้วยนะ <laughs> ปกติ
A mouse has been caught.
ถ้าพูดแบบยังไงอะคืออธิบายผิดก็ขออภัยด้วยกันนะครับเพราะว่า คือมันก็จำทุก skill ไม่ได้หรอกนะครับอีกอย่างคือมัน คือประสบการณ์ใน
A mouse has been tied to a rocket.
การเล่นของผมด้วยนะ ปกติผมจะไม่ ค่อยอ่าน skill อะไรอยู่แล้วนะครับก็
A mouse has been rescued.
เข้าใจด้วยกันด้วยนะ โอเค พูดสั้นนานเลย <laughs> นี่เน่โอเค
Help me! A mouse has been caught.
นี่เน่ โอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยโอเคนี่เวลาอยู่ใกล้ๆมันแมวกติส โลนะผม
A wedge of cheese has been pushed through.
นี่อัพสารแล้วเนาะ มันจะทำให้ ยังไงอะ คือเวลาอยู่ใกล้ๆแมวก็เกรดมันก็ขึ้นอยู่ดีนะครับ นี่กดใช้ไปเลย <laughs> แมวนกกันอากาศ
Hold on! We can do this!
แต่ระยะในการใช้ รายงานเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะ น่าจะระยะการมอง เห็น
A wedge of cheese has been pushed through.
นะครับผม โอเคครับ โอ้ย พูดตั้งนานครึ่งเกมแล้ว <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวต้องอ้อมเดี๋ยวอ้อมไปอ้อมมาครับ ชิปโอเค
A mouse has been caught.
โอ้โหนั่นไง นี่แน่โอ้ ยไม่โดนเ
A mouse has been tied to a rocket.
จ๊
A mouse has been rescued.
<laughs> ถ่ายรูปหล่อๆก่อน
Thanks.
<laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวกล้องซื้อ โอเคจึ๊บโอเค เดี๋ยวสัมภาษณ์เลยกันนี่ ติดสโลด้วยแมวติดสโลด้วยนะ <laughs> เกรดก็ขึ้นแมวก็ติดสโล <laughs> ที่ไหน ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรปวดนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเป็นนะตัวนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับผม ก็แบบว่ามันต้องมี step นิดนึงนะในการตูบแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าแมวรำคาญจริงๆอ่ะแมวก็ไล่ตัวนี้แบบ ไม่คิดชีวิตนะครับ
A mouse has been
คือมองเผินๆว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับแต่ ว่าจริงๆ
A mouse has been caught.
แล้วอ่ะคือโคตรมีประโยชน์นะครับ ทำอะไรแมว <laughs> แถมแมวเป็น FC ด้วยแก๊ง FC นี่เก่งจังเลยเรา <laughs> นะครับ นี่สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ นี่สัมภาษณ์นะ จึ๊บจึ๊บ คือถ้าจะทำให้หนูหลุดนี่ต้องสเตจสาวเท่านั้นนะครับ โอเค แล้วก่อนแล้วไหน ไม่รู้ระยะนี้มันกระโดนหรือเปล่านะ น่าโดนแหละ <laughs> ตอนไปต้องแชะก่อน <laughs> ก็วันนี้ก็มีอะไรมากแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงการเล่นเรื่องนี้พูดแค่อธิบายแต่กิวเฉยๆนะครับผมโอเคครับผม บ๊ายบายครับ